เกมมาหารรับไปเลย สามหมื่น บาทครับ
สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูมวยที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับใครที่ไม่ได้ดูผ่านทีวีหรือว่าอยากจะมารับชมบรรยากาศครับมาเวทีไทยไปฝากครับเพื่อนๆอยู่กับผมบอลวีรศักดิ์ครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับ
ต่อสู้ลงมาได้
มวยคู่นี้นะครับเป็นรองคู่เอกของศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ
ที่สองนะครับในพิกัดน้ำหนักร้อย
ย้ำอีกทีครับรองคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์ตอนนี้อยู่ยกที่สองแล้ว ฝ่ายน้ำเงินครับฝ่ายน้ำเงินพนาเอาฝ่ายแดงก่อนตัวนะครับฝ่ายแดงครับ ปืนใหญ่พอหลักบุญครับเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
นี่ร้อนแรง
ไอ้เจ้าปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่พอหลักบุญนะมีชนะน็อกยกสามหยกเพชรเด็ดเพชรสีทองแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ทำเอกนะครับทำเอกโตโต้นะครับ โอ้ไม่เอาโตโต้เยอะเกินไปโตโต้เก้าสองอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรอนันต์ครับเพชรอนันต์ปอเจริญศักดิ์ครับ
สองครับขยับกันใกล้ขึ้น พับหน้าไปครับปืนใหญ่
ส่วนเจ้าฉายแสงนะครับฉายแสงมีชนะน็อกยกสามเพชรสวนจันทร์แล้วก็ชนะคะแนนยอดธนพัฒน์ครับยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจนหรือว่าเจ้าบุญหลายนั่นแหละ แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรเอกครับเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยเรทเบอร์คู่นี้อยู่น้ำเงินสามสองแต่ว่าราคาปัจจุบันน้ำเงินไปสามหนึ่งแล้ว
ขวาฉายแสงแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับ สวย ว่าทางด้านของปืนใหญ่ครับยังนิ่งยังเฉยครับดูครับเตะเจาะยางเอาคืนแล้วครับ
ซ้าย
ย้ำอีกทีครับมาเวทีไทยไปฝากครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ส่วนใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสำหรับใครที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันรักมวยชอบมวยเราคือพรรคพวกกันครับ ถือว่าผมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดู
รั่วยางแฟบหรือเปล่าคู่นี้
ห้าหนึ่งแล้วครับน้ำเงินห้าหนึ่งครับ
แวะปั๊มไม่ได้
เออแดงดูยังไงเจ็บขาบ่เจ็บขาหรือเปล่านะครับ
คู่นี้นี่ใครน็อกใครครับหนักแรงทั้งคู่ครับ
เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับแต่ว่าความใหญ่ตอนนี้มองผ่านๆตานะ
ไม่ถอยครับ
น้ำเงินนี่ดูใหญ่แดงมันจะเจ็บแต่ว่าก็ไม่หนีนะไม่หนีนะ ยืนบวกยืนสู้อยู่แต่ว่าเจ็บจริงเจ็บหลอกเดี๋ยวมาดูกัน ราคาไปน้ำเงินห้าหนึ่งแล้ว
ใหญ่เลยนะพลังหมัดก็น่าจะ ทำลายล้างได้
เตะซ้ายไป
แพ้เฉือนครับต้องดูครับจังหวะต่อยจะออกหรือไม่ครับทางด้านของ
นี่ครับโอ้โห
ฉายแสงครับแหมค่อยๆฉาย
พยายามยิงหมัดอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ
ในสไตล์ของตัวเองเลยครับ คล้ายกับ
เตะซ้ายครับ
ฉาย ค่อยๆโชว์
แลกแข้งซ้ายกันตอนนี้นะ
นี่ครับแข้งขวากับหมัดซ้ายครับคนละที
ตอนนี้เป็นยกที่สองนะครับ นี่เตะซ้ายเบาๆ ค่อยๆเคาะขาไปยังไม่เร่งยังไม่รีบ
ดุดันครับแต่ว่ากับวงนอก
ตีครับโอ้ย
แบบนี้ครับปืนใหญ่ ปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือเปล่า
เป็นศึกต้อนรับวันสงกรานต์ครับดูครับ
มาไหวไหมปืนใหญ่อาร์เซนอล
ซ้ายซ้าย
ปืนใหญ่โอ้ยมีหมัดมาว่ะ
คู่นี้
มีหมัดมาแล้วครับหมดยกครับติดตามยกต่อไป
เดียวครับไปทางบริษัท
ราคาตอนนี้อยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับ พอพูดเรื่องราคาแล้วนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีครับใครที่ติดตามช่องผมอยู่ครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยก ราคาเวทีครับราคาตามเวทีเลยนะครับ ออกตัวได้ครับบังทุนง่าย ก็เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชัวร์ครับ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ มีเป็นไลน์แอดนะครับแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็กซ์ สองแปดห้า ใครที่ชอบลุ้นแล้วก็ ลองลุ้นดูครับ ตอนนี้อยู่น้ำเงิน ห้าหนึ่งเนี่ยจะพลิกได้ไหม
ในการจะ
ดูครับ
เดียวกันครับซ้ายกับซ้ายและอาวุธนี่ หนักเหมือนกันด้วยครับ
มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบวกก็ต้องสู้ครับยกที่สามเริ่มจะเล่นของหนักแล้วแต่ว่าราคาเอาน้ำเงินต่อ ห้าหนึ่ง
เปรียบครับแต่ว่าทางด้านของปืนใหญ่เป็นฝ่ายเปิดเกมครับเป็นตัวเดิน นี่ครับไปแข้งซ้ายของฉายแสงเลยครับ หลักครับ
โอ้ย
ซ้ายแข้งซ้ายแล้วหมัดซ้าย
แดงดูมีหมัดซ้ายนะครับนี่ครับหมัดซ้ายจิ้มเข้าไป
ฉายแสงจะเลิกจะล่า
น้ำเงินเนี่ยเตะเตะขานะ แดงเริ่มยกขาคืนแล้ว
แน่นอนครับคุณบอล
เดินเข้าไปครับเตะขวา
หน้าขวา อาวุธนี่
เตะซ้ายนี่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เตะซ้ายต่อยซ้าย
เหลือสี่หนึ่งราคาเหลือสี่หนึ่งหรือน้ำเงินสี่หนึ่ง โอ้ยตีเข่าซ้ายครับ
ไม่มีใครเอาเปรียบกันไม่ใกล้เชือกครับโอ้โหคู่นี้
นี่ครับ ก็ต่อยละเอียดนะครับดูเหมือนจะไม่เร่งนะสำหรับน้ำเงิน ค่อยๆวางแข้งแต่ว่าแดงนี่เริ่มออกอาวุธแล้ว ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ขณะที่เริ่มออกอาวุธแต่ว่าจะบังขาได้ได้สักแค่ไหนเพราะว่าน้ำเงินมันก็ใหญ่อยู่ อาวุธเร็วอยู่นะแดงอ่ะ
ใหญ่ใหญ่เข้าไปต่อครับ
เตะขวาเนี่ยครับ
ฉายแสง
วืดแล้วก็ยังไงเฮ้ย
แต่ว่าจังหวะอันนี้ครับต้องใส่ไว้ก่อน
เตะขวาครับ
ครับต้องเน้นครับต้องละเอียด
อยู่น้ำเงินเจ็ดสี่ครับ
ใหญ่
สองรองแล้วครับราคาโอ้ย
เข้าไปครับใหญ่พยายามงัดหมัดมาครับยังไม่โดน
สองรองครับสองรอง โอ้ยบวกหมัดขวาแล้วก็ต่อยซ้ายจับขาไว้ได้พยายามจะเขี่ยเทแล้วก็แทงเข่าซ้าย เบียดถลายไล่เข้าไปกรรมการกดแยกออกมา โอ้ยนี่ครับจังหวะต่อยหมัดครับ พึกเตะซ้าย ดูแดงว่าจะเน้นอาวุธอะไรครับต่อยหมัดขวาต่อยหมัดซ้ายไป น้ำเงินก็ถอยอยู่อาศัยความใหญ่แล้วก็ยาวนี่แหละเตะขวา บทยกที่สามครับ
สวยนะครับทำสวยก็เรียนเชิญ
ทีมงานรองนี่ร้องสี่รองครับ ทีมงานต่อนี่เจ็ดสอง
แห่งศัลยกรรมความงามครับปรับรูปร่างปากกระจับให้ฉบับ เวชศาสตร์ชะลอวัยครับ พี พี ดับเบิลยู คลินิกทางสาขาอุบลราชธานี
เดี๋ยวสักพักก็คงไปสี่หนึ่งเหมือนเดิมแหละผมว่าสี่หนึ่งห้ารอง
เน้นหนักในครับโอ้มีศอกด้วยครับแหมใกล้ๆปืนใหญ่ ฉายแสงก็พยายามจะนัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับยังไม่ชัดเจนนะครับวงในกรรมการแยกครับมาสู้กันกลางเวทีครับ
เอวทั้งคู่เลยครับ ทุกอย่างไว้ครับเข่าอย่างเดียวแล้วครับวัดกันที่วงในครับ ซ้ายของปืนใหญ่ ฉายแสงแทงหมัดสู้ไม่ได้ครับแม่ได้สองดอกนี่เสียงเฮลั่นเลยครับในมุมของปืนใหญ่เอาแล้วครับเสียบศอกเข้าไปฉายแสงพยายามจะซ้ายโอ้
โอ้ยจุกอะครับ
โอ้โห ไปเลยครับ
ก็จุกอะครับ
ดอกนี้ครับเรียบร้อยครับ
ไปเลยครับ
เกมครับจบ
ก็จุกอะครับผม
โอ้น่าจะเลิก
ไม่ไหวครับจุกครับ
ปี
ก็ฝากเพื่อนกดติดตามครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เพื่อนๆเมื่อคู่นี้มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ
มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ชอบใจไหมก็คอมเมนต์บอกกันครับ
เอาไปครับ